สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับผม วันนี้บอยชาโคจะพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ยังไม่ค่อยรีวิวเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นสายเขาเรียกว่าสายซิ่งเนาะสายซิ่งหรือว่าสายตัวเตี้ยนั่นเองนะครับผมมาดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรและสีอะไรด้านหลังนี้เลยครับ เจ้าตัวนี้นะครับเขาเรียกว่ารุ่น XL Street นะครับผม ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะครับผมโดดเด่นของตัว Street เนี่ยก็จะมีสติกเกอร์คาดนะครับผมข้างข้างหน้าจนถึงหลังคาแล้วก็ท้ายเลยนะครับ อันนี้ จะอยู่ที่แรงม้าหนึ่งร้อยหกสิบแรงม้าแรงบิดอยู่ที่สามร้อยแปดสิบห้านิวตันเมตรพร้อมกับเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะครับรุ่นนี้มีแต่เกียร์ธรรมดานะครับจะไม่มีเกียร์ออโต้นะครับผม เรามาดูกันว่าเราแต่งอะไรไปบ้างนะครับผม ตัวนี้เราได้เปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับผมเป็นกระจังหน้าแบบ Raptor นะครับผม เป็นตัวหนังสือใหญ่ๆอย่างนี้เลย F O R D นะครับผม จริงๆอ่ะกระจังหน้าเดิมเขาจะเป็นตัวตัวรูปฟอร์ดเล็กๆเป็นโลโก้ฟอร์ดเล็กๆอันนี้บอยเปลี่ยนให้ ครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกตัวนี้มีรูให้นะมีช่องไฟตัดหมอกให้แต่คราวนี้บอยใส่เพิ่มให้ลูกค้า นะครับก็มีไฟตัดหมอกให้ครบๆพร้อมใช้งาน ไล่ขึ้นมาก็จะเป็นข้อไฟหน้านะครับผมตัวนี้จะมีทั้งข้อไฟหน้าข้อไฟท้ายให้นะครับ โอเคมาดูกันคันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นแม็กอะไร เป็นแม็กนะครับเป็น ซี อี ยี่สิบแปดนะครับขอบสิบแปดนะครับผมตัวนี้ขนาดยางจะเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะครับผม อย่างนี้เป็น ซี อี ยี่สิบแปด เลย นะครับ โอเคเดี๋ยวรุ่นนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นตัวเตี้ยเราจะใส่แค่แม็กยางให้สายซิ่งซิ่งเนี่ยสายซิ่งต้องมาละชั่วโมงนี้ฟอร์ดสายซิ่งก็เด่นนะครับผมอ่ะเดี๋ยวดูรีวิวรอบคันกันแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวบอยจะพาไปดูด้านในด้วยแต่คราวนี้ดูด้านรอบข้างไปก่อน นะครับ มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะ ใส่คิ้วกันสาดให้ทั้งสี่ชิ้นนะครับผม แล้วก็ liner เราก็มีให้นะครับของฟอร์ดเลย นะครับ แล้วก็ครอบไฟท้าย นะครับผม ด้านหลังนะครับโดดเด่นสติกเกอร์คาดมาถึงนี่เลย สังเกตนะครับแล้วก็มีโลโก้ฟอร์ดคั่นอยู่ ตัวเตี้ยจะไม่มีกันชนให้นะตัวนี้กันชนให้ใส่จะไม่มันจะไม่สวยมันจะไม่ใช่เตี้ย โอเค เดี๋ยวพลอยพาไปดูด้านในนะครับด้านในว่ามันจะเหมือนกับตัว ตัวยกสูงไหมนะครับ โอเค ด้านในนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทนะ เป็นกุญแจรีโมท อ่ะเปิดไฟให้ก่อนสักครู่สักครู่ นะครับเป็น Open Cab ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับ แล้วก็นี่ครับเดี๋ยวบอยให้ดูด้านใน เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ หน้าจอนะครับผมก็เป็นหน้าจอแปดนิ้วนะครับผมแบบทัชสกรีนให้นะครับ จับคู่กับเกียร์ manual หก speed นะครับผมตัวนี้ด้านในจะเหมือนตัว XL Plus เลยนะครับแต่แค่เป็นตัวไม่ใช่ตัวยกสูงแค่นั้นเอง โอเคชอบกันไหมครับถ้าชอบมาจัดแล้วนะสายซิ่ง โอเค โอเคสุดท้ายนี้นะครับผมสายซิ่งต้องเข้าแล้วเวลานี้นะครับผมลูกค้าท่านใดนะครับที่เป็นสายซิ่งและอยากจะแต่งหล่อๆแบบนี้อยากได้แม็กซิ่งลายไหนจะเป็นเวลก็ได้หรือจะเป็น ที อี บอยก็มีให้นะครับผมสายซิ่งต้องเข้าแล้วชั่วโมงนี้ ถ้ายังไงลูกค้าสนใจนะครับติดต่อมาหาบอยชาโคได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือจะ add ไลน์มาก็ได้ครับเดี๋ยวบอยจะ add ไลน์ไว้ให้นะครับผม วันนี้บอยชาโคขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ